เอาแล้วครับผมอยู่นี่อยู่ผมไทยไปครับผม ใกล้จบแล้วนั่นเอง ห้องนี้จำได้ว่ามี5 4 5ตัวเดี๋ยวเวลาบึ้มแล้วเฮ้ยบึ้มไม่ได้สิเมนลูกซอง เปิดมาไหน เฮ้ยไปก่อน เฮ้ยอันนี้ขวาง
Our menu is designed with nutritional needs using our latest biological research.
นี่โอ้ ยยิงพลาดว่ะ หัวไม่แตก ไอตัวเนี้ย
Please enjoy our tasty selection of healthy foods.
มาใกล้ ตูมแตก เฮ้ยใคร ฮะมาได้หมดนะ เฮ้ยอย่า นี่โอ้วัดเดอะไอ้เหี้ยหลบได้อย่า
What the?
โอ้ย นี่นะ เอาไปกระจุกอยู่ตรงนั้นปะ เออ นี่แน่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  เฮ้ยใครมา เอาโอ้ไอ้นี่ เฮ้ย ไม่ตายหรอกนี่แน่
Son of a bitch.
ฟาดเจอ นี่เออนี่ตายจริงอันเนี้ย เอาละได้เวลารื้อของ ตรงนี้ โอ้โหมีปืนเพลิง จะเผาไอ้เหี้ยเลยวันนี้ รอมานานแล้ววันนี้แหละโอ้น้อยน่า เฮ้ย ไป หมดแล้วมั้ง ไปกันต่อ มีอีกตัวหนึ่งตรงนั้น เป่าหัวมันก่อน ไม่จำได้เหรอผมเล่นผีมาแล้วไงล่ะ เออ โดดลง ดินปืนใหญ่อยู่เอ้ยอยู่ตรงไหนวะ ปืนใหญ่โอ้นี่เจอละ เดี๋ยวดินปืนใหญ่แล้วเก็บไว้ ไปผสมมัน ตรงนี้ก็มีมีด ปั๊บนี่ไงของเต็มครับรออะไร เวแล้วไง เฮ้ยอ๋อ ปกติอยู่ข้างๆมาไงเนี่ย เอาแล้วไงชิปแล้วกูลืมไปของ โอ้ย เฮ้ยลืมไป ทำไมมันทิ้งของระวางไม่ได้วะ อันนี้ก็ผสม ปืนโอ้ปืนไฟ ใส่เพิ่มไฟ อันนี้ก็เอานี่ก่อน โอเคอย่ากลับมาเอากระสุน ไหนวะเออนี่ไงเจอละไป อีการเลเวล2อย่ามาเอา ทิ้งไม่ได้จริงๆเว้ย เฮ้ยเอาไปเก็บก่อนก็ได้ ไป เร็ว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 ต้องการลูกซองด่วนมีแค่นัดเดียว เฮ้ย เอาละ
Dr. Lee, your presence is urgently requested by Chief Cartwright in the East Area.
งั้นเราไอ้ค่อยเก็บแล้วไปก่อน ไปเปิดนี่ก่อน ไปเปิดเอ้า วัด เดี๋ยวไม่ได้ไวจังอะ เอ้า โอ้ยต้องเอาของไปเก็บจริงๆแล้ว โอ้ให้เปิดไฟตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ ไม่ให้เปิดไฟยังวะรู้สึกไม่ดี เอาใส่ เอานี่เก็บไว้ อัน แล้วก็ เอาอันนี้เก็บไว้ด้วย ครับวาง2ช่อง save ไปแป๊บหนึ่ง เอาละ save นานจังโอเค save ไว้ก่อนเอามาเล่นมันเอามาเล่นอีกทีหลัง ไปเอานั่นก่อน เอามาเปิดไฟก่อนเลยให้ไวอย่างงี้ อันนี้ก็น่าจะบันทึกเดิมนั่นละชัวร์ป้าบเลย
G-Virus
ดีไวรัส
is in the west area.
อ๋อเข้าใจแล้ว เขตตะวันตก เอาละโอ้โหได้เวลาปุ่มแป๊ะแล้วไม่ใช่ปุ่มแป๊ะสิวะปรับสัญญาณ ไปต่อ โอ้ยเสียเวลามากวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ย เร็วเร็วเร็ว เปิดได้หมดแล้ว ซอมบี้เกลี้ยงตับแล้วก็สบายใจเลย ปั๊บเก็บก่อนเลยนี่ยัดเลย เอาละโอใช่ไหมโอนำหน้า โอ้ยอันแรกเลยดีกว่า เอาละ ปรับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว โอ้ยไอ้รำคาญสุดก็ไอ้นี่ละ ไอ้ต้องลงไอ้ลงอีก ขึ้นอีก ลงอีกหน่อยลงสิ ปรับเอาโอเคเดี๋ยวใจเย็น ไม่เคยปรับหาอะไรยากเท่าไหร่นี่อันนี้ เดี๋ยวใจครับ เจจีจอจอจีแจ๊ เอาไงลูกพี่โอ้ย เอาเถอะเอาเถอะเสียเวลา ปรับสัญญาณอะไรยากจังวะ เอาได้ละ โอเคได้แล้วได้ละ โอ้ยกดออก ไปใส่ ใช้เลย นั่นล่ะ ปึ๊บ เอาละไอ้นี่ก็มา เจอกันหน่อย นี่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  นี่โอเคตายจริง ก็ชอบเลยปืนหาเลยยิงรัวชิปเลยไปกัน นี่ก็บันทึกของรี ไปกัน สว่างหมดจดแล้วไปกันต่อ โอ้ยเปิดเป็นบ้านเรียนเลยประตูเลยแค่เดินผ่านเฉย ไป ได้เวลา ไปเอาตัวอย่างจีไวรัสแล้ว เราไม่ได้เอายาต้านนะเราไปเอายาจี ที่กลายพันธุ์นั่นเอง โอเคห้องที่คุ้นเคยแล้วตรงนี้ไม่อยากมาอีก ยังไงก็ต้องมาอยู่ดี ไป เร็วเข้าสิเดินช้าจังพี่ เร็วเร็ว เปิดก็อยู่ใกล้ไกล นี่เนี่ย ไป ลุยกันต่อ อ้าวได้เวลากูเผาแล้วสิจะเผาให้แบบไม่เหลือให้กรเลยให้ดูสิ ฮ่า รอบนี้จะไม่เหมือนรอบก่อนข้ามีปืนไฟแล้วไงล่ะ เปิดนี่ก็เจอเซฟ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยไม่ดีกว่า ไม่ทีตรงนี้ก็เหมือนเดิมเด้ เป๊ะเลย เอาล่ะ
Jesus.
<laughs>
What happened here?
อันนี้ที่รอคอย วันนี้ล่ะ มันจะเฮี้ยน ห้อยอยู่ตกติ่งมานี่ <laughs> นี่แน่นี่แน่ อ้าวไม่อีกไม่นี่เอานี่เอาไปกดมันประหยัดไอ้นี่
Right.
นี่แน่ โคตรชอบเลย นี่แน่ ยังไม่ล่วงเผาสิ เออเฮ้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 อ แม่งพวกมึงตายได้วันนี้ รอมานานแล้วอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยล้มสิล้ม โอเคล้มไป ตายนะมึงวันนี้นี่แน่ วันนี้แหละได้กินซุกี้แล้วซุกี้ต้นไม้ไงไม่ใช่
What the hell?
ซุกี้พืช ยัง คนจังว่า สุกเสียวอะไร โคตรอร่อยเลย ไปแฟดแบง โอ้ ไม่ของเต็มง่ายจังวะเก็บนี่ก็เต็มเลยเนี่ย เหมือนเดิมทุกประการ ปรุงยากันแล้วเหรอ
Dispensing solution now.
ปล่อยสารละลายล้าง โอ้โห เอาละเรียบร้อย เก็บขึ้นมา เต็มอีกแล้วข้าพเจ้าเอ๋ย เอาละได้เวลาเผาเฮียเนี่ย มีตัวหนึ่งนั่นไง มาเดินมา
Just great.
จะเผาคู่หน่อยไม่โผล่มาอีกตัว นี่แน่ เอาไม่ โดนเหรอ
What the?
เฮ้ยอย่า เฮ้ยล่วง นี่แน่ นี่แน่ โอ้โหเอายังจะดับอีก ตายอันนี้ตายจริง เฮ้ยเอ้า ไม่โผล่มาเหรอ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวรหัสใหม่นี่หว่า โอเค ดูใหม่ดิโอ้ไปละไป ขีด2แล้วก็ไขว้1เอ้ย นี่ไปมาใหม่ดิ ไหนใส่ดูดิ อันนี้ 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 What the ไม่ใช่ได้ไงวะ ใส่อะไรผิดวะ ใส่อะไรผิด ไม่น่าผิดนะเมื่อกี้ดูใหม่สิ ผิดตรงไหนวะ ก็ขีด2ไง เฮ้ยไม่น่าพลาดนะเมื่อกี้เอาใหม่ดิ มาใหม่มาใหม่มาใหม่ ปึ๊บนี่ไง นี่ไงใช่ไหมเนี่ย แล้วก็นี่ นี่แล้วก็นี่ ผิดตรงไหนวะ เออหรืออันนี้วะ แล้วนี่ ไม่ใช่ นี่เหรอ แล้ว เอ้ยไม่ใช่ฮะ แล้วก็อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ ไม่ใช่เว้ย อะไรนะลืม ไปใหม่ดิ โอ้ยจะได้ไปไหมวันนี้แค่รหัสอันเดียวยังจำไม่ได้เลย เร็วเร็วเร็ว มันถูกแล้วแค่กลับทางเฉยๆแบบหางเลย ถูกแล้วแค่กลับหัวกับหางเฉยๆเมื่อกี้ ถูกแล้วไอ้ข้างหลังอะ2ตัวแค่มันต้องกลับไปเฉย โอเคเมื่อกี้ถูกแล้ว ไหนวะนี่ไง ครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ ครับนี่ ฟักยูกูผิดอะไรวะ อันนี้เหรออันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้ โอ้ยอันไหนวะกูใส่หมดแล้วเนี่ย อันไหนวะ นี่เหรอ ก็ถูกแล้วล่ะ นี่ผิดตรงไหนวะ โอ้ยนี่รอบที่3แล้ว ผิดยังวะ ก็เสียเวลาเลย โอ้ยจะได้ไปวะ ไหน โอ้ยข้างหน้ากูผิดเอง ขีดลงขึ้นนี่หว่าปะโถ โอ้ยขีดขึ้น2คือโอเค2แล้วก็ โอเค เดี๋ยวก็จดแป๊บกลัวลืมอีกทียังไม่ได้ไปสักที เอาละจดเสร็จละไปกัน นี่เสียงต้นไม้อยู่ไหนวะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปจัดการมัน ไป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  รอบนี้ไม่พลาดเนี่ยจำมาแล้ว เฮ้ยจดมาด้วยเอานี่ โอเคแป๊บนึงลงล่างนี่2อ่ะอันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วนี่ นี่ไงล่ะ บอกแล้วไม่พลาดเนี่ยโอ้กว่าจะได้ฮะมึงเนี่ย โอ้ไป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  ไปต่อ ห้องแลบค่อยไปเอาเอ้ยเอาค่อยไปไว้นี่ก่อน โอ้ยของอย่างล้นเลยเหี้ย ไป อ้าวล่ะทางนั้นมี ถ้าจำไม่ผิดนี่มีแผนที่ ดินปืน เอาผสมไม่ว่าแล้วช็อตกันจริงด้วย เดี๋ยวจะได้มีอีกก้อนหนึ่งอยู่นู่นดินปืนใหญ่อะ ไป ไหนห้องเฮียนี่มีอะไร มี3ศพเหมือนเดิมเฮ้ย นี่ เรียงตัวดีไหมเนี่ย นี่แน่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  นี่แน่ ไม่ตายวะ โอ้ย ไม่ตายยากจริง ยังมีลูกอีกเหรอ ฮะ ยังมีลูกอีกเหรอ นี่แน่ มีสนตายไม่ตายโดนไปก่อน นี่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  นี่จะลุกอีกเหรอนี่แน่ โอ้ย นี่ไม่ตายนี่นี่ โอ้ยลูกมันจะได้นี่นะโอ้ยพลาด นี่นะ นี่นะ ร่วงเถอะ โอเค ตายโอ้นี่ตายจริง อันนี้ตายน่าจะตายแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอเค อันนี้ใช่ไหม ครับ เดอเอานี่ไงเนี่ย เฮ้ยรอบนี้ต้องไวกว่ารอบเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นานมากเลย เสียเวลากับจำรหัสผิดละไม่อยากโชว์อวดความฉลาดเลยเอ้ยไม่ใช่เอ้ยความจำเลยไม่เรื่อง เพิ่มอีกนิดเดียว เอ้ยยะเอ้า เฮ้ยเร็วสิ โอ้ยเร็ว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 เสียเวลาอีกอะ เสียเวลาพัสดุเดี๋ยวหามเลย เอ้ยอะ เร็วเถอะลูกพี่ ไม่เคยทำอะไรยากเท่าอันนี้อ่ะ โอ้ยยะนี่ละกว่าจะได้โถ่เอ้ยใส่ นี่แหละ เรียบร้อย ฮ่าเดี๋ยวเจอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไปเอาของนั่นก่อนแล้วเปิดไฟแล้วเปิดได้ ของเก็บแป๊บ ของอย่างเยอะเลย อันนี้โอ้ยรู้งี้น่าจะเก็บไว้ผสมกับอันนี้ลืมไปว่ามี นี่ก็มีหนึ่งเล่ม ไม่รู้ให้เราไม่ตั้งเยอะ อันนี้เก็บไว้อันใหม่เนี่ย ใหม่เกินเก็บไว้ แล้วก็อันนี้ก็เก็บไว้ จะเจอไหมวะถ้าไม่น่าเจอมั้งยังไม่ผิด อันนี้มันอยู่ไหนวะ เก็บไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็ แม่งมีดอย่างเยอะเลย ได้มา เรียกว่าผสม พวกกระสุนปืนพกเราจะหมดแล้วไงล่ะ รวม โอเค อันนี้เก็บไว้ เอ้ยอันนี้เก็บดีกว่า ลืมไปว่าจะเจอ clicker อันนี้ปืนไฟ สวยงาม ไปกัน ไปฆ่า clicker กัน นี่เนี่ย บอกได้คำเดียวว่าตายแน่ๆ หมายถึงมันนั่นแหละ มันจะโผล่มาในนี่ว่าแล้วไงตูม ตูม ตัวนึงอยู่ไหน อยู่ไหนวะ ไม่เห็นเหรอ ตาไม่มีก็อย่างนั้นแหละนะ ช่างมีตาหามีแววไหมตายซะ มีตัวนึง
Jesus.
โอ้ยไก่ ว้าวว้าว โอ้ยยิงไม่โดนนี่เลย ตัวเดียวยิงหมดไป3 นัด นัดหนึ่งว้าวนัดหนึ่งโดนตัว เฮ้ยไอ้เดี๋ยวมันมีต้นไม้วะ ตอนไม่มีดิอันนั้นไม่ตาย นี่นะ
You bastard.
นี่นะ นี่นะไม่ล่วงวะนี่นะ มาเฮ้ยไม่ใช่ลูกซองเฮ้ยไม่ใช่ปืนนี่นี่
Shit.
นี่นะ อย่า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  บอกแล้วไงหน่วยก็ หน่วยเผาป่าไปแล้ว ตายซะ ตายยากจังนะ นี่นะ ไม่ไปซะ อันนี้ก็ล่วงมา นั่นล่ะ ไม่ตายโดนไป4 นัดแล้วนะนี่เลยนัด5นัด6เอ้โอ้นัด7แล้วนี่7นี่8ตายจริง เฮ้ยไม่ไอ้ขอลองสิมันจะตายไหมถ้าโดนปืนไฟเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่เฮ้ยทำไมมันไหม้วะ เฮ้ยซอมบี้ไหม้เถอะ ร้อนไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันเอาจริงเว้ยมันเอาจริงมันโคตรถึกเลย โอ้ยไม่ไหม้ด้วย เฮ้ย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 ลูกพี่ไหม้เถอะ ควักปืนแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ตายจริงเนี่ยโอ้น่าจะตายละไปกัน เฮ้ยอุ้ยดีนะไปผสมก่อน นี่มีกระสุนจำได้ เก็บมา เอ้ยตรงนี้เป็นที่ต้องเมา ส่วนนี้ก็บันทึกเผาไอ้เหี้ยน เดี๋ยวเปิดทางลัดก่อน เรียบร้อย เอาละไปข้างล่างเปิดแค่เนี้ย ไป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  น่ามีอะไรเหลือแล้วมั้ง ไม่มีละไปไปไป ข้างล่างน่าจะตายจริง ตายแล้วมั้งตายแล้วไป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  อันนี้ก็โคตรเปลืองเลยไม่มีของวะตรงนี้มันน่าจะมีของมากเลยนะแต่ไม่มี ถูกแล้วทางเนี้ย หลงทางเลย มาเข้าห้องนี้ อยู่ไหนวะ โอ้อยู่นี่เอง เฮ้ยเราของไม่เก็บอีกแล้วสินะ เฮ้ยอันนั้นไม่ตาย นี่นะ นี่นะ นี่เนี่ยไม่ทันได้ลุกเลยตายก่อนแล้ว เอ้ยอะไร ดร.ลีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะไม่จะพูด
Welcome back, Dr.
ว่าแล้ว
Lee. You have 5 new messages.
โทษทีโอ้มีข้อความใหม่5เลยเหรอ ของไม่เก็บก่อน เร็ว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  เฮ้ยกว่าจะวิ่งมาเก็บของแต่ละทีก็ลำบากใจเลย นี่แน่ ไฟแม่งเหลือตั้ง500จะไปเผาใครอีกวะเนี่ย โคตรเยอะ อันนี้ก็เก็บไปเลย เฮ้ย อันเยอะเก็บดีกว่าเหลือน้อยไว้ อันนี้ก็เอ้ยเอามาก่อนเลยผสมเลยนี่ต้องการกระสุน นี่เก็บไว้เลย มา ผสม บทผสมเว้ย นี่ทำไมไม่ได้มา8นัดวะ ช่าง นี่ใส่กระสุน ไปต่อ ไปต่อลุยต่อสักนิดนึง เอาละ เอาละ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 เขาเก็บนี่ก่อนเลย เอาละแป๊บหนึ่ง นี่ในสุดเก็บได้ละ เอาละได้เวลาไปงัดละ เฮ้ยเดี๋ยว เอาไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมอ่านหนังสือนะครับบ๊ายบาย
Can I be around you for motivation? Just a little while. A simple question, can I get closer?